بسم الله الرحمن الرحيم إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أرسله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون أما بعد لقد قال الله تعالى في القرآن الكريم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون وقال تعالى أيضا يا أيها الناس اتقوا ربكم واخشوا يوما لا يجزي والد عن ولده ولا مولود هو جاز عن والده شيئا إن وعد الله حق فلا تغرنكم الحياة الدنيا ولا يغرنكم بالله الغرور อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์ ขอความสุข ความเมตตาความปราณีจากอัลลอฮ์ จงประสบกับพี่น้องมุสลิมและมุสลิมะทุกท่านที่กำลังรับชมรายการมาเข้าใจอิสลามกันเถิด พี่น้องที่มีเกียรติทั้งหลายครับเมื่อตอนที่แล้วผมได้คุยกับพี่น้องถึงความสำคัญในเรื่องของวิชาเตาฮีด นะครับเพราะว่ามันเป็นเรื่องราวที่เราจะต้องไปตอบคำถามในกูโบ อัลลอฮ์ไม่ได้ถามเรื่องซะกาต นะเรื่องละหมาดเรื่องฮัจญ์เรื่องซิยาม อันนี้ทีหลัง แต่คำถามที่มาลาอิกัตที่อัลลอฮ์สั่งมาถามคือมัรร็อบบุกะใครเป็นเจ้า พี่น้องครับถ้าจะพูดกันถึงเรื่องนี้ ในสังคมปัจจุบันนี้รอบข้างบ้านท่านหรือในคลองหมู่เกมหรือตำบลที่ท่านรู้จัก พี่น้องไปดูสิครับ คนแขกส่วนใหญ่เนี่ยจะมีตะกรุดจะมีอซิมัตที่เอว พี่น้อง เพราะอะไร ก็ในสังคมนั้น มัสยิดหลังนั้น พี่น้อง ไม่ได้เอาเรื่องของอีมาน ไม่ได้เอาเรื่องความยิ่งใหญ่ของอัลลอฮ์มาสอน รุกลอิสลาม5รุกลอีมาน6ก็ได้แต่รู้ และทุกวันนี้ถ้าผมจะพูดว่า เรียกมา10คนอายุ15เนี่ย ถามนี่ว่ารุกลอีมานรุกลอิสลามมี5มีอะไรบ้าง รุกลอีมานมี6มีอะไรบ้าง พี่น้อง พี่น้องว่าจะตอบได้กี่คน10 คนเนี่ยเอาคนทุกวันเนี่ยเด็กทุกวันนี้แหละ นี่คือสังคมเดี๋ยวนี้นี่คือความหายนะ เพราะอะไร ก็แม้ คนที่เป็นพ่อเป็นโต๊ะเป็นกี ก็ไม่เคยดูเรื่องราวของศาสนานะในทีวี ไม่เคยซื้อวิทยุอันละพันกว่าบาทไปฟังเรื่องราวของศาสนา24 ชั่วโมง และมันจะเหลือไหมล่ะ เวลาเกิดวิกฤต ในโลกดุนยาแผ่นดินไหวให้มีแต่การฆ่ามีแต่สงครามอะไรต่ออะไรต่อมีอะไรนะ วันที่พ่อแม่ต้องแยกจากกันลูกสามีภรรยาไม่รู้กระเด็นกระสันสันดินไปที่ไหนใจที่ไหนกัน แล้วก็ อีตอนอยู่กับลูกอยู่กับหลานเรื่องราวของศาสนาไม่เคยสอน ไม่เคยบอกไม่เคยเขาได้รับรู้จะรอดไหมพี่น้อง ฉะนั้น ต้องขอบคุณ พี่น้องที่บริจาคให้กับYATEEM TV ในการที่จะให้ทีวีนี่อยู่ได้พี่น้องได้รางวัลเท่าไหร่ครับพี่น้อง ถึงแม้ว่าท่านไม่มีความรู้เรื่องศาสนาแต่เวลาได้ฟังได้ยินพอมีทรัพย์ก็ช่วยเหลือศาสนาของอัลลอฮ์ท่านได้รางวัลเท่าไหร่ กับคนที่เข้าใจศาสนาที่เขาเคยผินหลังให้กับศาสนาของอัลลอฮ์แต่เวลาท่านบริจาคไปช่วยทีวียาตีมได้เนี่ยเขาก็ได้ฟังศาสนาจากการไม่ดีเคยผินหลังให้กับศาสนาของอัลลอฮ์ไม่เคยรับรู้ในเรื่องราวของศาสนาของอัลลอฮ์พอเวลาเขาดูทีวีเขาเตาบัตตัวเป็นคนดีของอัลลอฮ์ ท่านได้รางวัลไหมที่ท่านบริจาคมาเดือนละ100-200 บาทเนี่ยได้รางวัลจากอัลลอฮ์อย่างล้านเปอร์เซ็นต์เพราะท่านเนียดบริสุทธิ์เพื่อจะช่วยเหลือศาสนาของอัลลอฮ์ นะดังนั้นพี่น้องครับ เมื่อตอนต้นผมได้บอกไว้ว่า เรื่องราวที่เป็นอาซาสในกุรอานเป็นรากฐานที่สำคัญที่สุดคือเป็นหลักเลยก็คือเรื่องราวของอิลมุนเตาฮีด เรื่องราวของวิชาเตาฮีดแปลว่าการยึดมั่นในอัลลอฮ์องเดียวก็แล้วกันเดี๋ยวพี่น้องว่าทับศัพท์ไม่เข้าใจอีก ฟะอันตะลาตะญิดุซัฟฮะตันฟิลกิตาบิลลาห์ตักลูมินัดดะวะติอิลัลอีมานิบิลลาห์เอาบิรุซุลิฮิ เอาบินยามิลอาคิรเอาบินมลาอิกะติเอาบิกุตุลอิลาฮียะติซาบิกะฮ์ ท่านจะไม่พบเลย ในหน้าของกุรอานทั้งหมดเนี่ย ว่างเปล่าไปด้วยการเรียกร้องเชิญชวนไปสู่อีมานต่ออัลเลาะห์อีมานต่อรอซูลอีมานต่อวันอาคิเราะห์อีมานต่อมะลาอิกะฮ์อีมานต่อคัมภีร์ก่อนๆโน้น จะมีอยู่ตลอดเกือบทั้งเล่ม เอาบิลกอดริลลาซีซันนะฮัลลอฮุ ลิยารอฮาซัลเกาหรือกอดอกอดัดซึ่งที่อัลลอฮ์ได้วางเป็นกฎเกณฑ์ในการดำเนินชีวิตของบ่าวของพระองค์ในดุนยานี้หมายความว่าอย่างไร อัลลอฮ์ได้กอฎอกอดัดกำหนดไว้หมดแล้วในดุนยานี้ เราจะโดนบาลาเมื่อไร จะได้รับเนียมัตเมื่อไร จะตายเมื่อไรจะได้รับกับความร่ำรวยเมื่อไรจะป่วยเมื่อไรอัลลอฮ์กำหนดไว้หมดเลย บางคนบอกอย่างไรรู้ไหมพี่น้องถ้าอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลากำหนดไว้หมดแล้วเนี่ย เราจะต้องมาทำอะไรกันล่ะ ก็อัลลอฮ์กำหนดไว้แล้วพี่น้องฟังให้ดีนะครับฟังให้เข้าใจนะ กอฎอกอดัดมีสองอย่าง หนึ่งอย่างเลือกได้สองอย่างเลือกไม่ได้ อย่างเลือกได้คืออะไรผมยกตัวอย่างง่ายๆท่านมี ฝูงแพะฝูงแกะ นะในบึงหนึ่งนั้นน่ะ ไม่มีน้ำ ไม่มีหญ้า ไม่มีร่มเงาไม่มีต้นไม้ อีกบึงหนึ่งหรือลำธารหนึ่งอ่ะ มีร่มเงามีต้นไม้มีน้ำให้สัตว์กินมีต้นไม้ให้เรานั่งพักร้อนท่านจะเลี้ยง บึงไหน ท่านจะเลี้ยงลำธารไหน ท่านก็จะต้องบอกว่าเลี้ยงลำธารที่เต็มไปด้วยน้ำเต็มไปด้วยหญ้าเต็มไปด้วยพืชพันธุ์ธัญญาหารและมีต้นไม้ที่พักร่มได้ ท่านจะเลี้ยงลำธารไหนก็ช่างเลี้ยงด้วยกอดอกอดัดของอัลลอฮ์ แต่ทางเลือกอยู่ที่ท่านเอง อย่าเป็นคนโง่โง่เมื่ออัลลอฮ์กำหนดแล้วก็ตามอัลลอฮ์กำหนด นั่นคือพวกสัตว์ต่างๆพี่น้องที่มีเกียรติทั้งหลายครับพี่น้อง ปัญญาไม่มีไงมันก็กินไปข้าวใครหญ้าใครไม่สนใจละข้าวนาข้าวไร่ใคร ยังเลือกไม่ได้ล่ะ ฟังให้ดีกอฎอกอดัดมีสองอย่างอย่างเลือกได้และอย่างเลือกไม่ได้ อย่างเลือกไม่ได้คือท่านขึ้นต้นไม้เนี่ยจะไปสอยผลไม้เนี่ย เวลาท่านตกมานะใครให้ตก ฮะ ท่านตกต้นมะม่วงแขนหัก ท่านตกต้นขนุนไหล่หัก ท่านตกต้นลูกว่า พี่น้องครับขาหัก ท่านชอบตกเองหรือว่าอัลลอฮ์ให้ตกนี่คือผมพูดไว้ให้พี่น้องเก็บเอาไปคิด อย่าเป็นคนที่สวนคำสอนของอัลลอฮ์โดยไม่ได้เรียนโดยที่ไม่มีความรู้ ดังนั้น พี่น้องครับ ว่าอินนัลกุรอานัลมักกียะลิอัลลซีนุซิลบิมักกะกับลันฮิจเราะห์ลิมุดดะติศลาซะอัชรอามัน ยะกาดุยะกูนะกุลลุฮู ฮาวลัตเตาฮีดวะมายะติสลุบิฮ ดังนั้น อัลกุรอาน อัลมักกี ถูกประทานลงมาที่นครมักกะซึ่ง นะครับประทานลงมาก่อนที่นบีจะอพยพ13 ปี กุรอานถูกประทานลงมา13 ปี นะครับ ยากาดูยากูนุกุลลูฮูฮาวละเตาฮีดเกือบ ที่ไม่ได้เว้นในเรื่องของเตาฮีดเลยและสิ่งที่เกี่ยวพันกับเรื่องเตาฮีดและเรื่องการอิหม่านต่ออัลลอฮ์ และทุกวันนี้นะ บางคนอายุย่างเข้ามา70รุกลอีมาน6ประการว่าไม่ได้ รุกลอิสลาม5ประการว่าไม่ได้ บางคนอาบน้ำละหมาดยังไม่เป็นบางคนอ่านซูเราะห์สั้นๆยังไม่ได้อายุ60แล้วเนี่ย ดังนั้นพี่น้องครับ ถ้าท่านยังจมปักอยู่กับสิ่งไม่รู้ แล้วก็พูดกับตัวเองว่าไม่รู้แต่เวลาพูดศาสนาของอัลลอฮ์พูดแบบมักง่ายสุนนะอย่างเองนี่เราไม่เอา พี่น้องว่ามีไหมคนที่กำลังพูดอย่างนี้อยู่เนี่ย ยังพูดอย่างนี้อยู่เลย อัลลอฮุอักบัร อินนาลิลลาฮ์วะอินนาอิลัยฮิรอญิอูน บางครั้งทำบุญปี พี่น้องวานข้าวสารมีไอ้โน่นมีไอ้นี่มีธงมีเทียนอะไรต่อมีอะไรมากมายก่ายกอง เพราะนั้นผมจึงไม่อยากจะพูดเรื่องอื่นพี่น้อง จะพูดเรื่องของอะกีดะห์เรื่องทางรอดในวันอาคิเราะห์ มันหนักยิ่งกว่าดุนยาพี่น้องลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์รู้ได้อย่างไรก็นบีมูซา ไปบอกกับอัลลอฮ์ว่าโอ้อัลลอฮ์ จง ให้ฉันบอกฉันสักอย่างที่ ไอ้สิ่งที่ทำแล้วเนี่ยฉันจะได้รักอัลลอฮ์มากๆกว่านี้ พี่น้อง อัลลอฮ์บอกยังไง อัลลอฮ์บอกกับนบีมูซาว่า ลา อิลาฮะอิลลัลลอฮ์กล่าวสิ ลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์นบีมูซาบอกโอ้อัลลอฮ์ ใครเขาก็กล่าวกันทั้งนั้นแหละคำเนี้ย ไม่ว่าคนในยุคไหนแม้กระทั่งในยุคนบีอาดัมมาจนกระทั่งถึงยุคนบีมุฮัมมัดกล่าวอันนี้ทั้งนั้นเลย ฉันต้องการพิเศษกว่านี้ อัลลอฮ์บอกว่าโอ้มูซาเอ๋ย ถ้าเอา ลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์ไปไว้ที่ตาชั่งข้างหนึ่ง และเอาดุนยาและสิ่งที่อยู่ในดุนยา ไปไว้อีกตาชั่งอีกชั่งอีกข้างหนึ่ง ลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์มันจะหนักกว่าดุนยาและสิ่งที่อยู่ในดุนยาทั้งโลก ฉะนั้นพี่น้องที่มีเกียรติทั้งหลายครับ ที่เราละหมาดไม่ตรงเวลา ซะกาตเมื่อครบปีแล้วไม่จ่ายรอมฎอนมาถึงสร้างความแปลกหน้าเป็นคนแปลกหน้ามาสร้างความเดือดร้อน เวลาถึงฤดูฮัจญ์เงินมีเป็น10 ล้าน20 ล้านมักกะไม่ไป นั่นคือลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์ ของท่าน บกพร่องเสียแล้ว พี่น้อง ลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์ของท่านบกพร่องเสียแล้ว ฉะนั้น อิฮติมามุลมุสลิมีนบิฮ การให้ความสำคัญของคนมุสลิมในเรื่องของ อิลมุนเตาฮีดนั้น ผมถามว่าสำคัญไหม พี่น้องครับ อินนาอินายะตันมุสลิมีนบิฮาซัลอิล มุสตมิดะตุนมินอินายะตินกุรอานีบิ แท้จริง การให้ความสนใจของมุสลิม กับวิชาเตาฮีดอันนี้ มันเป็นเรื่องโยงใยไปถึงการเอาใจใส่ในเรื่องของกุรอานด้วย พี่น้อง ใช่ไหม เพราะนั้นพี่น้องดูสิครับ ถ้าพี่น้องอ่านกุรอานแล้วเนี่ยให้ความสนใจถึงความหมายเนี่ยอัลลอฮุอักบัร ท่านอาเลมครับ แต่ละวรรคแต่ละกะลิมะนี่ดูอย่างละเอียด อัลิฟลาม มีม ซาลิกัลกิตาบุลารอยบะฟีฮิฮุดัลลิลมุตตะกีน คัมภีร์เล่มนี้ไม่ต้องสงสัยแล้ว เป็นทางนำให้กับผู้ยำเกรง พี่น้องวิเคราะห์หน่อย ใครคนที่จะได้รับทางนำ เราดำเนินชีวิตทุกวันนี้น่ะยำเกรงต่ออัลลอฮ์ไหม ยำเกรงต่ออัลลอฮ์คืออะไร ใช้ทำห้ามทิ้งโดยที่ไม่ต้องมีข้อสงสัยใดๆทั้งสิ้น และในตัวเรามีข้อสงสัยไหม ที่ผมได้บอกกับพี่น้องมา ถ้าอัลลอฮ์ได้บันทึกไว้ให้กับท่านเป็นชาวสวรรค์ หูของท่านเนี่ย จะเงียบฟังว่าพรุ่งนี้จะมีการเรียนการสอนที่ไหน วันรืนจะมีการเรียนการสอนที่ไหน ถ้าไม่ไกลจนหมดความสามารถต้องไปเพราะฉันมีรถอัลลอฮ์ให้ ท่านจะมีความรู้สึกอย่างนี้ ถ้าท่านมีความรู้สึกอยู่อย่างนี้พี่น้อง ก็แสดงให้เห็นว่า อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้น ได้บันทึกไว้ให้กับท่านเป็นชาวสวรรค์แล้ว แต่ เมื่อได้ยินว่าเขาจะมีการเรียนการสอน เขาจะเปิดอบรมประจำสัปดาห์ท่านหงุดหงิดหาวิธีการในการที่จะต้านหาวิธีการในการที่จะตำหนิ เพราะไม่สบอารมณ์ ในการที่จะปฏิบัติตามสุนนะของท่านรอซูลถ้าท่านมีความรู้สึกอย่างนี้แน่นอนครับ อัลลอฮ์ได้บันทึกไว้ให้กับท่านเป็นชาวนรกเสียแล้ว ที่นบีได้พูดกับเหล่าซอฮาบะห์ ที่บอกกับนบีว่าอ้าว ไม่อย่างนั้นก็ตะวักกุลไปเลยสิอัลลอฮ์ได้บันทึกอะไรไว้ทุกสิ่งทุกอย่างนบีบอกไม่ ทำเถอะ นะ กุเลียมาลูฟะกุลลุมุยัสรุนจงปฏิบัติอามันทุกคนง่ายหมด ถ้าอัลลอฮ์บันทึกว่าให้กับเจ้าเป็นชาวนรกท่านก็ง่ายในการที่จะปฏิบัติอามันของชาวนรก ง่ายที่จะทิ้งละหมาดง่ายที่จะไม่จ่ายซะกาตง่ายที่จะไม่ถือศีลอดง่ายที่จะไม่ปฏิบัติในเรื่องของฮัจญ์ นั่นแสดงว่าอัลลอฮ์ได้บันทึกว่าให้กับท่านเป็นชาวนรก ต่อมาครับพี่น้องที่มีเกียรติทั้งหลายครับดังนั้น13 ปีนี่เกือบจะไม่หลุดวงจรจากเรื่องวิชาเตาฮีดเลยในอัลกุรอานของอัลลอฮ์มันจะมีอยู่ตลอดเวลาจนกระทั่ง จบอัลกุรอานทั้งเล่ม นะมากมายเหลือเกินเพราะนั้น พี่น้องครับ ฟะกอดกานะฮัมมุฮุม อักบร ฮุวะดะวะตุอิลาดีนิลลาฮิบิลฮิกมะห์เพราะแท้ที่จริงท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมหรือในอัลกุรอานนั้นได้ให้ความสำคัญที่ยิ่งใหญ่ คือเรียกร้องไปสู่ศาสนาของอัลลอฮ์ด้วยกับฮิกมะห์ ด้วยกับมารยาทที่ดีงามฮิกมะห์ก็คืออะไรที่เป็นของถูกต้องเอาของถูกให้ อะไรที่เป็นของผิดที่ต้องชี้แนะให้ชัดเจนก็หมายความว่าคำว่าฮิกมะห์ก็คือสิ่งที่ตรงนี้จะต้องใช้ความแข็งกร้าวอย่าเอาความนิ่มนวลมาวางตรงนี้ที่จะต้องใช้ความนิ่มนวลอย่าเอาความแข็งกร้าวมาวางนั่นคือเรียกว่าฮิกมะห์ แต่ถ้าเรานิ่มตลอดพี่น้องครับไม่รู้ว่าอะไรควรอะไรไม่ควรนั่นไม่ใช่ นะ วันเมาอิซะตุลฮัสนะและการให้การตักเตือนที่สวยสดงดงาม ที่บ่าวของอัลลอฮ์จะต้องนำไปปฏิบัติไอบิมายุกัดดิมุฮูอิลมัตเตาฮีดมินอดิลละติวะบรอฮีนลิตัสบีติอะกีดะติวัดดะวะตินัลลินอีมานิบิและก็สิ่งไรที่ความรู้เรื่องของเตาฮีดนั้นก็จะต้องเอามาก่อน นะครับจากหลักฐานนะครับและความชัดเจนเพื่อที่จะให้อะกีดะห์และการดะวะห์ไปสู่ อีหม่านของมนุษย์นั้นจะได้มั่นคงคือสามารถในการที่จะแยกผิดแยกถูกได้และเวลาเกิดวิกฤตเขาจะได้ไม่ขายศาสนาอินชาอัลลอฮ์โอกาสหน้าพบกันอีกครั้งหนึ่งวัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์